ดีครับวันนี้วันที่ 14 พฤศจิกายนครับนี่ครับเรามาดู นี่ครับ ทีมงานนายฮ้อยเครื่องเสียงครับกำลังรื้อผับเนี่ยครับ เดี๋ยวเครื่องดนตรีครับเครื่องดนตรีเฮียอ้วนหนึ่งแล้วเฮียอ้วนสองครับ แต่สายก็กำลังรื้อตู้ครับเนี่ยครับ ไฟบีม อุปกรณ์ กำลังรื้อครับร้านอาหารไฟบีมประมาณ140หัวนะครับ เนี่ยครับเราก็ต้องรื้อโครงสร้างรื้อตัวอาคารด้วยครับ นี่ครับกำลังเอาตอนนี้ก็ผ่านมาเกือบครึ่งวันแล้วครับ เทียบทีมงานช่างหนุ่ยโมดิฟายครับนี่ครับนี่ ก็กำลังรื้ออุปกรณ์ครับ น่าจะประมาณ7 คันครับรถ6 ถึง 7 คัน เพราะว่าเฉพาะโซฟานี่ก็รถ6 ล้อหนึ่งใช่ไหมครับ <laughs> เดี๋ยวช่างหนุ่ยว่า เดี๋ยวว่าจะอยู่นี่อีกวันอาทิตย์หนึ่งครับไปอาทิตย์หนึ่ง <laughs> เดี๋ยวไปถึงก็ต้องไปรีบไปทำสนามต่อนะครับ สนามฟุตบอลนี่ก็เป็นจอ LED ครับนี่ครับจอ LED วันนี้ 14 พฤศจิกายนนะครับ นี่ ต้องรื้อจอ LED ครับนี่ระบบไฟยังมีเยอะระบบไฟครับบีม100 กว่าตัวนะ130-40 ตัว ประตูอาคารพนักงานว่าเกือบ20 กว่าคนนะ นี่ครับ ตัวนี้ก็นี่ครับกำลังรื้ออุปกรณ์ครับนี่ก็เครื่องดื่มครับ มีเครื่องดื่มเยอะครับก็เครื่องดื่มอุปกรณ์ต่างๆนี่ครับดูตู้ครับดูตู้ เนี่ยแต่นี่ว่าตู้แล้วครับนี่ตู้เบียดนะครับ กลางครับ ตู้กลาง ตู้กลางกับตู้ตะวันออก
ตู้ตะวันออก
ตะวันออก
ตะวันออก
เดี๋ยวตู้ตะวันออกครับเนี่ย เยอะเลยครับเนี่ยแบ่งหลายแผนกวันนี้ก็ฟังเครื่องครัวครับเจ๊มนก็มาเองครับวันนี้ นี่นะครับอุปกรณ์เครื่องครัว กำลังรื้อครับนี่ครับน้ำนี่ป้าตองครับเจ๊มนครับ สปองครับครับ มารื้อเองครับวันนี้ นี่ปลาตองโอ้เครื่องดื่มได้ปลานี่
บอครับน้ำยาล้างจาน
น้ำยาล้างจาน เดี๋ยวนี้ก็กำลังอารมณ์แบบมีเยอะครับเยอะอุปกรณ์ นี่ครับปลาตอง กำลังเตรียมเนื้อย่างข้างในนี้เยอะครับตู้โต๊ะเก้าอี้ นี่ครับโต๊ะเก้าอี้ถ้วยจานอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยครับ นี่นะครับ อุปกรณ์โต๊ะ เดี๋ยวปลาตองถ้วยครกอุปกรณ์อะไรต่างๆครับนี่ยังห้องนี้ยังเต็มครับในห้อง อุปกรณ์เครื่องเสียง นี่ตัวแก้ว ข้าวสารอาหารแห้งครับ ถ้วยจานห้องน้ำสุขภัณฑ์ อย่าปลองที่เด็ดครับวันนี้ นี่ครับ นี่ครับนี่ครับพี่ไก่พี่ชายก็กำลังขึ้นครับนี่ครับ บีมเยอะครับบีมน่าจะ100 กว่าเนาะ
ร้อยร้อยครับร้อย
140
ไปโมเฟ่
ครับเยอะครับเนาะ จอ LED นี่จอ LED ใช่ไหมไม่ใช่ผนังใช่ไหมครับนี่
ครับใช่ครับใช่ LED ทั้งหมดเลย
นี่ครับนี่จอ LED หน้า P2 P3 เลย ชัดเหมือนทีวีเลยครับเนี่ยชัดเหมือนทีวีเลยครับตัวนี้ เดี๋ยว เฟซบุ๊กจะล็อกไหมครับเนี่ย มันจะล็อกไหมครับนี่ ถ่ายไม่ได้ครับนี่ นี่ถ้าถ่ายเนี่ย ถ่ายไม่ได้โอ้ลงตัวนี้ลงสนามฟุตบอลครับเนาะ เซตนี้ลงสนามเนี่ย ผมกับ power amp ก็เกือบ30 กว่าแท่นครับ เนี่ยอุปกรณ์ครับ กับตู้โต๊ะไฟอู้เยอะนะครับ โต๊ะเก้าอี้ ลงเสร็จก็เตรียมมาขึ้นรถครับเนี่ยนี่ครับพนักงานเราก็กำลังเอาลงครับ มันเยอะ มือสองเนี่ยครับนี่อู้ ไฟมีเยอะไฟ อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยครับ พนักงานเราเกือบ20เลยครับนี่ ตู้ลายอาเล่ มีตั้งแต่กล่องครับกล่องที่เด็ด ฟิวใส่รถใส่อะไรครับอุปกรณ์ ทีมงานช่างตุ้ยครับ ช่างตุ้ย99ครับนี่ครับ นี่ครับ
พี่อาไหวพี่อารู้
ครับโอ้เปิดดูถ่ายไม่ได้เลย ครับ ก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับอุปกรณ์โต๊ะเก้าอี้อยู่ข้างในมีเยอะครับข้างในครับต้องเคลียร์ขึ้นทีละคันก่อนครับเอาขึ้นทีละคันก่อน ครับมีจอ LED ครับ นี่นะครับ แบบละเอียดนะครับเม็ดเล็กกับตัวนี้ จอ LED นี่นะครับ แบบสวยครับตัวนี้โซฟา อุปกรณ์ตู้ซับเบสนะครับ เวทีนี้ก็ต้องดูแลเวทีโครงสร้างทั้งหมดเนี่ย โครงสร้างอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็ต้องค่อยๆรื้อ รถเราก็มาประมาณ 6-7 คันครับประมาณ7 คันฝั่งนู้นก็กำลังรื้อครับพนักงานเรา นี่ครับวันนี้วันที่ 14 พฤศจิกายนนะครับนี่ตู้ลายอะไร สภาพเกือบ 90% ขึ้นครับตู้ เนี่ย power amp ครับ นี่ครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับพาชมประมาณนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ